สวัสดีครับ อยู่กับผม kos online นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น tier หนึ่งนะ ผมจะลองดูว่า เข้าช่อง YouTube ของคนคนหนึ่งได้ไหม ผมจะไปเล่นกับแกนะ อันนี้ช่อง YouTube ช่องแกนะ ถ้าอ่านไม่ผิดเนี่ยชื่อ zezall นะ ผมก็กดติดตามแกไปนะ อ้าวช้าอีกช้าอีก เดี๋ยวเขาตามมา YouTube เขาไม่ทันอีก โทรศัพท์ผมช้านะ ช่องเขาคือตอนนี้เลขห้องห้าห้าเจ็ดหนึ่งนะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ไม่ทันก็ต้องรอนะ แล้วผมจะรอ เล่นเขาเล่นไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องรอใหม่นะ รอรอบใหม่ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เข้าห้องเขาได้เลยนะ พูดถึงทีมผมน่าจะเอามิสซูรี่มาอีกสักลำหนึ่งนะ ผมเจอผมก็แย่เหมือนกันนะ ถ้าผมเจอลุมเยอะๆเนี่ย จริงอยู่ที่ damage หนัก แต่เราก็เป็นเป้าได้ง่าย เพราะเรือมันลำใหญ่นะ ต้องให้ยามาโตะเปิด map นะ เพราะยามาโตะคือมีเครื่องบินที่ไวกว่าของมิสซูรี่ เพราะมิสซูรี่ใช้เฮลิคอปเตอร์นะ มิสซูรี่มันจะช้ากว่า มา ฉีกขวานะ เราจะปล่อยให้ยามาโตะเปิด map นะ ส่วนเราก็คอยยิงเลย เพราะตอนนี้มีเรืออยู่ขวามือนะ ข้างหน้าผม เจอแล้ว พยายามจะเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะ นี่เลยยิงลำนี้ก่อนเลย แล้วก็ไล่ลำนี้ ลองดูว่าโดนไหมนะ ต้องห่างอีกนะ กดถอยหลังนะ พยายามอย่าเข้าไปใกล้เขานะ กลายเป็นเปิดตำแหน่งตัวเองนะ ไม่ทันแล้ว เขาใช้เฮลิคอปเตอร์มานะ ทำให้เขาเห็นตำแหน่งเรานะ ระบบการทักษะของเราดีกว่า สอง หนึ่ง ถือว่าป้องกันทันอยู่นะ เราจะฉีกไปทางขวามือใช่ไหม ฉีกไม่ทันนะแล้วก็ ตรงไปเลย เขาเล่นเหลี่ยมนะ เราก็จะเล่นเหมือนกันนะ แล้วคอยการจังหวะเขาจะมาตอนไหนนะเขากำลังถอยแล้ว เราก็ยิงไปเลยนะ เราเห็นกันแล้วนะ เขาจะใช้วิธีอยู่กับจับรวมกลุ่มนะ อยู่ใกล้อยู่ใกล้มิสซิรี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างเสียเปรียบนะ มันก็จะกดเดินหน้าเต็มที่แล้วก็ใส่กระสุนไปสักเม็ดที่ใส่ได้นะ แล้วเขาก็จม แล้วผมก็จมตามเขานะ แล้วก็กดแท็บเลยนะ ตอนนี้ผมก็จะไม่มีอะไรป้องกันตัวนะ เขาก็แตกเหมือนกันนะ ผมจมไปสองลำนะ เหลืออีกหนึ่งลำนะ ทีมผมนี่ทำงานช้ากันมากเลยนะ แทนที่จะตามผมมาติดๆนะ ไหวไหมยามาโตะ แท็บนะที่ผมจะกดแท็บเพราะว่า การป้องกันอากาศของยามาโตะไม่ไม่ดีพอนะ จมนะแล้วฝั่งเราจมยังไง ชนะแล้วนะ ก็ผมจบไปสองนะฝั่งของฝั่งเพื่อนเราน่าจะจบไปหนึ่งนะ ลองไปดูว่าทาง YouTube บอกว่าไงนะ
ไป มาครับ
อันนี้ทางด้านฝั่งยูทูบเบอร์นะเนี่ย
ไปถล่ม
กล้องทางฝั่งยูทูบเบอร์นะ
หนังครับดูกันมา อืม สุดท้ายครับผมกับมันต้น
อันนี้ผมไม่เห็นนะมองไม่เห็นว่าเขาพิมพ์มานะ เราถ้าเกิด มันมารวมกันนะได้แน่นอนนะชนะไปแล้วนะ มัวแต่เปิดแมปอยู่นะ เปิดถ้าเปิดแมปอะแนะนำให้เปิดรอบเดียวพอนะ น่าจะเป็นจังหวะนี้มันที่ที่เขามาโป๊ะกับผมพอดีเลย ด้านข้างของตัวเรือนะ อ๋อภูเขาลูกนู้นนะลูกลูกที่สามนะ มาจ้าเอกับผมพอดีเลยนะ ผมก็ใส่ซะ เต็มที่ไปเลยนะ
โอ้แตก
ฝั่งนี้เขาแตกสองนะตอนนี้
โอเคครับวันนี้ผมไม่รอดนะครับเพราะว่า อีกฝั่งเขาโหดจริงๆครับ ที่เราเล่นเรือเนี่ยต้องอยู่ระยะไกลนะครับถึงจะรอดนะครับอันนี้อยู่แบบไกล อยู่ใกล้มากครับสู้ไม่ไหว ใช่ผม ผมหงุดหงิดเลยฮอตกก็เลยต้องเดินเรือไป support เองนะครับสุดท้ายตาย หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดคิดหงุดหงิดเรือแตก
ผมเขาว่าโชคโชคร้ายนะที่ว่ามาจักกับผมพอดีเลยนะระยะใกล้ๆด้วย
โอเค
ถ้าเขาอยู่ไกลๆหน่อยผมเลยผมแพ้นะสู้ไม่ได้นะ
โอเค ไม่น่ารอดหรอกคนนี้ จีจีอ่ะ
ผมก็ว่าอยู่ถ้ามันน่ารอดรอดไปได้ก็เกินไปนะ ถ้ารอดไปได้ก็อย่ามาโตะฝั่งเราฝีมือไม่ถึงนะ
แตก จี จี ครับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วนี้นะครับทุกท่านสำหรับไลฟ์ของเรานะครับ เจอใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวทำคลิปลงให้นะครับว่างๆแล้วเจอใหม่ครับทุกคนวันนี้ ลาไปก่อนนะครับเวลาสุ่มเล่นมักเจอเรื่องสูงครับผมใช่ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูรับชมทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณจริง นะครับเป็นกำลังใจผมต่อไปนะครับท่าน
ช่อง
วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับใครเข้ามาดูใหม่ๆนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ช่องแกไปแล้วนะตอนนี้
ตอนนี้ในคอมมีซีรีส์ครับฟรีเหรอ บ๊ายบายทุกคนเจอกัน
ของผมก็เด้งแล้วเข้าใหม่นะตอนนี้ ต้องใช้เวลาตัดคลิปนิดหนึ่งนะแต่ของผมก็ โทรศัพท์ผมก็ แอป ตัดต่ออะไรมันก็ น้อยหน่อยนะมันไม่เหมือนในคอมนะ ต้องประมาณวันที่หนึ่งนะผมถึงจะ ตัดคลิปได้แบบเต็มรูปแบบนะ สรุปว่าวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะ ฝากติดตามช่อง kos online ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะไป เล่นกับสตรีมเมอร์ท่านอื่นนะ ถ้ามีโอกาสนะช่องไหน stream ก็ไป เกาะเล่นกับเขานะ อาจจะต้องเปลี่ยนชื่อ YouTube นิดนึง ชื่อแม่งหลาเลย ยังไงก็ฝากติดกดไลค์กดติดตาม ฝากติดตามช่อง kos kos online ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับผม